เอาแล้วเพื่อนๆเราก็มาจัดสเปคคอมกันนะครับกับ i3-10100F นะครับ4 Core 8 Thread CPU i3 รุ่นนี้นะครับยังเพียงพอต่อการเล่นเกมฮิตในปัจจุบันอยู่นะครับวันนี้ผมก็เอามาทดสอบกับเกม GTA Fivem เลยนะครับดูครับ CPU ตอนนี้กินไปประมาณ 68 83 79% นะครับยังไม่ถึง 100% แสดงว่าสามารถเล่นเกมได้อย่างชิวๆเลยนะครับส่วนการ์ดจอก็ทำงานประมาณ 97-98% นะครับก็ ทำงานควบคู่การ์ดจอได้อย่างเต็มที่เลยนะครับแรมเครื่องก็กินไปประมาณ11 กิกนะครับแต่ถ้าคนเยอะๆหรือว่าไปที่ map ที่มี mod เยอะๆอาจจะกินแรมเพิ่มนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการปรับตั้งค่ากันนะครับโอ้โหโดยรวมแล้วคือลื่นหัวแตกนะครับ นี่ครับการปรับตั้งค่าตอนนี้ปรับเป็น very high แทบจะทุกอย่าง นะครับสเปคนี้สามารถปรับ สุดได้นะครับตอนนี้คนในประเทศประมาณ267 คนนะครับตอนกลางคืนด้วย frame rate ก็ถือว่ายังสูงอยู่นะครับประมาณ90 เฟรม 80 เฟรมเลยนะครับลื่นหัวแตกนะครับอุณหภูมิการ์ดจอครับผมก็เย็นๆที่ 73 องศา CPU ก็ประมาณ 64 องศานะครับห้องเป็นห้องแบบไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้เปิดพัดลมเลยนะครับอันนี้คือแบบรีวิวแบบเร่งด่วนนะครับเปิดฝาข้างเคสไว้แต่ถ้าเราปิดฝาข้างเคสนะครับอุณหภูมิอาจจะขึ้นไปประมาณ 10 ถึง 15 องศานะครับไปครับ พอดีเลยตอนนี้กำลังมี AirDrop ประชาชนอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปตรง AirDrop เลยแล้วกันนะครับไปดูตรงที่คนเยอะๆกันให้ดูเลยนะครับสเปคนี้เบื้องต้นผมได้ stream ให้ดูแล้วนะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็ อุ๊ยโอ้ย โอ้ยเสียฟอร์ม ในส่วนของโปรโมชั่นเครื่องนี้นะครับราคาอยู่ประมาณ 18,000 นะครับไม่ถึง 19,000 บอกเลยว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลยนะครับหาราคานี้ได้ยากแล้วนะครับกับสเปคนี้นะครับถ้าปกติแล้วเนี่ยสเปคนี้ก็นู่นเลยครับหมื่นปลายๆ 20,000 ต้นๆนะครับแต่ป๊อกเอามาทำโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับพิเศษแค่3เครื่องเท่านั้นนะครับผมเป็นโปรโมชั่นโปรโมทร้านนะครับได้กำไรนิดเดียวจริงๆนะครับยังไงก็ ลองเก็บไว้พิจารณาดูนะครับ ได้คุ้มๆเลยสามารถ stream ได้นะครับสามารถอัดหน้าจอได้อนาคต รองรับการอัปเกรดด้วยนะครับตัวนี้ใช้เป็นการ์ดจอ GTX 1660 Super เลยนะครับ บอกว่าสามารถเล่นได้แทบทุกเกมนะครับสามารถเล่น PUBG Ultra ได้ Valo ปรับสุดได้ครับผมแล้วก็ Fivem เนี่ยครับปรับ Very High ได้เลยดูครับ เล่นได้ลื่นไหลแทบจะไม่กระตุกเลยโอ้ยเกือบแหกโค้งนะครับแต่ถ้ากำลังวิ่งเข้า AirDrop นะครับถ้าใกล้จะถึงพื้นที่แล้วอ่ะ นะครับ มันอาจจะมีอาการค้าง จังหวะหนึ่งนะครับเพราะว่ามันโหลดฉากล่วงหน้า เฮ้ยจะถึงไหมเนี่ยวันนี้ รถอยู่ไหนอะ เพราะมันโหลดฉากล่วงหน้านะครับ อย่าเพิ่งเป็นไรนะลูกพ่อ ขึ้นได้ไหมเนี่ย เดี๋ยววิ่งชนก่อน เฮ้ยรถหาย รถอยู่ไหนทุกคน ได้ไหม โอเคได้อยู่ โอ๊ย โอ๊ย รถเหลือครึ่งหลอดแล้วโอเคครับขับดีๆแล้วไปครับ ถ้าใครสนใจสเปคนี้นะครับก็รีบทักมาได้เลยนะครับมีแค่3เครื่องเท่านั้นนะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลย เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะบ้านแก๊งเหรอ โอ้ย น่าจะบ้านแก๊งนะครับมีหน้าละมีกระตุกช่วงหนึ่งนะครับ มันมี mod เสริมเข้ามานะเมื่อกี้ นี่ครับเห็นไหมจาก frame rate ประมาณหลักร้อยอ่ะพอมาอยู่ตรงเนี้ยเหลือประมาณ80เองนะครับโอ้เห็นไหมถ้าประเทศไหน mod เยอะ frame rate มันก็จะตกเป็นธรรมดานะครับแล้วยิ่งหลอดไฟเยอะด้วยก็บอกเลยว่าตกแบบละนาวนะครับ ตกแบบมะนาวกันเลยทีเดียว ไปครับ จะทันไหมเนี่ยน่าจะไม่ทันนะครับแต่ก็ไปดูตรงรถเยอะๆก็ได้นะครับ จริงๆไปดูตรง Airdrop แก๊งก็ได้นะอันนี้ก็น่าจะ บ้านใครวะเนี่ยโอ้โหดูดิไฟออร่ามากโอ้ผิดทางผิดทาง ไปครับ Airdrop People ผมว่าคนมันไม่เยอะเท่า Airdrop แก๊งอะเอาหายไปไหนแล้ว Airdrop น่าจะเริ่มไปแล้วนะครับ ไม่รู้ตรงไหนแต่ไป Airdrop ประชาชนทั่วไปก่อนก็ได้นะครับ อยู่ที่เดิมเลยฮะ Airdrop คนทั่วไป เอ๊ะ Airdrop แก๊งก็ได้อยู่ที่เดิมเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะโอ๊ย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  โอ้จะรอไปโอ้ดูรถม้า ดูรถม้าป๊อก แฟบเหมือนเดิมนะครับชนบ่อย รถจะพังแล้วเนี่ย ชนไปทั่วทีปทั่วแดนเลยนะครับ เดี๋ยวจบจาก Fivem เกมนี้นะครับเดี๋ยวไอ้ป๊อกจะ ไป test เกม PUBG ให้ดูนะครับ test ประมาณ2เกมนะเป็นเกมที่เขา นิยมเล่นในปัจจุบันนะครับส่วนเกม Valo อะไรพวกนี้ครับ .A คือเล่นได้สบายแล้วนะครับไอ้ป๊อกก็ไม่ได้ test ให้ดูโอ้โหรถควันขึ้นแล้วจะรอดไหมนี่ นะครับ ตรงนี้ก็จะมี AirDrop นะครับเดี๋ยวขอขับวนหาที่เข้าก่อน ตอนนี้มีที่เข้าไหมเนี่ยมองไม่เห็นนะ โอ้ยโอ้ยรู้สึกว่ารถมันกำลังพังเรื่อยๆเลยอะ มีที่เข้าไหม หาที่เข้าก่อนที่เข้าอยู่ตรงไหนนะ ไม่เจอแฮะ โอ้ยต้องใส่รถมันจะพังเรื่อยๆนะนี่ โอ้ยโอ้ย เล่นไม่ออกแล้วโอ้ย แห้งเลยครับ <laughs> โอ้โหดีนะเรายังพอมีกล่องซ่อมรถนะครับ ใช้ อ่ะโอเคครับก็ถือว่าโดยรวมก็เล่นได้สบายนะครับผมกับสเปคนี้นะถ้าใครจะซื้อไปผมบอกว่า ไม่ผิดหวังนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอรถไปเก็บก่อนนะครับสเปคนี้ก็ประมาณนี้เลย นะครับ โอเคถ้าใครสนใจสเปคนี้นะครับก็รีบทักมาได้เลยนะครับจำนวนจำกัดแค่3เครื่องเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยราคานี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับเนี่ยก็ขอบคุณมากๆเลย adpok ก็การเก็บตังค์นะครับก็มีเก็บเงินปลายทางรับดิสช็อปรับ Shopee SPayLater นะครับหรือว่าจ่ายเงินสดก็ได้นะครับร้านป๊อกอยู่สารคามส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางอ่ะผมบอกไปแล้วนะครับแล้วก็มีทีมงาน IT Support นะครับผมมีรีโมทเครื่องเข้าไปแก้ไขดูแลลูกค้าหลังการขายอย่างเต็มที่เลยนะครับผมก็ฝาก adpok ด้วยนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ